ทำกลางคืนกินกลางคืนเอ้ยเมื่อไหร่มันจะได้ลดความอ้วนเนี่ย
อืม ลดตอนกลางวันไง
พรุ่งนี้ค่อยลด
ก็กินกลางคืนก็ลดตอนกลางวัน
วันนี้เราจะทำขนมครกกินตอนกลางคืนนะคะพี่น้องค่ะ เรากำลังตวงแป้งจ้าตอนนี้
ใช้แป้งตัวนี้นะคะ
ใช้แป้งสำเร็จรูปนะคะ
ช้างเอราวัณ ช้างสามเสียน
ช้างสามเสียน
อันนี้ทำไม่เยอะใช้แป้งแค่3/4ถ้วยตวง พอ
ทำเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด
น้อย กินไม่หมดเคยทำเยอะ เอาแค่3/4ถ้วยตวงพอ
ถ้วยอันนี้นะคะ
ดูนี่อย่างเงี้ยมันจะมี เขาน่าจะตวงเป็นเนาะ อันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็อันนี้1/4เห็นไหมใช่ปะ เนี่ย1/4ถ้วยตวง เป็น3/4
ทำกิน3คน
อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นช้อนโต๊ะนะ
น้ำตาลทราย
2ช้อนพอเพราะว่าเราลดส่วนลง
2ช้อนโต๊ะ
2ช้อนพอ
เพราะว่าเราทำวันนั้นเราทำเยอะไงวันนี้เราลดลงครึ่งหนึ่ง
อันนี้เรา ต้องลดเหลือครึ่งเดียว ช้อนชาทางนี้เอาแค่ครึ่งเดียว แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเค็มก็ลดลงอีกนะ ถ้านั่น อันนี้เดี๋ยวออกไปอีก เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่เค็มใส่ใหม่ได้นะ พอ
ชาวเกาะ1กระป๋องนะคะ
ป๋องเดียว เน้นคุณภาพนะไม่เอาปริมาณ ไปกินไม่มันอย่ากิน
จัดไป อะไรที่มันอร่อยอร่อยมัน นะ อันนี้ทำหน้านะคะ
ช้อน
หน้าขนมครกจ้า เกลือสัก
ประมาณ
1ช้อนชา
ช้อนชาเดียว
แต่ไม่เต็มดีนะคะ ใส่น้ำตาล1/4ถ้วยตวง อันที่ตวงแป้งเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาหน้าหวาน ไม่เอาหน้าเค็ม แต่ตัวแป้งเราไม่เอาหวานมากเราใส่แค่2ช้อน
พี่ขอตัวนี้ แป้งข้าวเจ้าอันนี้
โต๊ะ เพิ่มแป้ง
ใส่แป้ง
เพิ่มแป้งช้อนโต๊ะ1 ช้อนโต๊ะเนาะ
อืม
ให้มันเกาะกัน มันจะได้แซ่บๆตีไป
อย่าพึ่ง
นั่งรอกิน
หน้านะคะ อันนี้หน้าเสร็จแล้วจ้า
นั่งรอกินนั่งรอกิน
เราก็ไปหยอดได้เลยนะคะ
เป็นไรบ่ หมดเลยเหรอ
ใส่ครึ่งนึง
นะคะ อันนี้ แบบเลิศ
อีกหน่อยนึงก็ได้
อืมอืมอืม
มันม่วง มันสีม่วง <laughs> 3 หัวนะคะเนี่ยโลกว่า5 ปอนด์ โลหนึ่งอันนี้5 ปอนด์กว่านะคะ เป็นเงินไทยเท่าไหร่นะลุง 5 5 4 20 200 กว่าบาท
4 20 200
ประมาณนั้น
200 กว่าบาท อันนี้ก็เขียวเหวยนะคะ <laughs> มะม่วงเขียวเสวย
เดี๋ยวรับประทาน
หาทำไป
สามลูก แพงตลอด กล้วยน้ำว้าก็มีนะคะ อยู่เมืองนอกก็ได้กินกล้วยน้ำว้านี่เห็นไหมนี่ <laughs> วันไหนทำกล้วยฉาบดีเรา
บ้าเป็นกล้วยทอด
มันเลยแล้ว เนาะ
เปิดฟ้าให้พี่น้องเบิ่งดู
นะมา
สวย
หยอดหน้าเรียบร้อย
สวยงาม
อันนี้หน้าต้นหอมหน้าขึ้นช่ายโอ้ไม่ใช่ <laughs> หน้าขึ้นช่ายบอกไปตัวทีบ กุ้ยช่าย
บ้าไป พักเป็นนะ
กุ้ยช่ายก็ว่าขึ้นช่ายว่าสันโอ้ยเนาะ
เถ่าแล้วก็บ่แล้วเถ่าอีกอยู่ งาม น่าหยอด
นี่แนวหยอดนี่
น่าหยอด
อย่ามาไก่ไรสิวขึ้น
นี่คือยิ้มหวานเฮ้ยยายเต็ม อีหยังน่ะ
ปิดเลย ไม่ได้ตั้งใจไปถ่ายคลิปเนาะ
อิน เยี่ยว
ทำกลางคืนกินกลางคืนเอ้ยเมื่อไหร่มันจะได้ลดความอ้วนเนี่ย
ตอนกลางวันไง
พรุ่งนี้ค่อยลด
ก็กินกลางคืนก็ลดตอนกลางวัน
พูดเองตอบเองนะเนี่ยยายติ๋มเนี่ย จะได้
กินไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยลด
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ Tomorrow never come.
ในครก <laughs> นะยังอยู่ในครกอีกอย่างหนึ่ง
นั่นแหละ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 
ยังอยู่ในนี้อีกจ้า
อันนี้สุกละ
อันที่สุกชิมให้ดูหน่อยสิจ้า
โอ้ชิมไปหลายอันแล้วนะเนี่ย อร่อย ดู
หน้า
นะ หวานมัน
มันกะทิจ้า
อร่อย ทำดิ ทำดีๆ
เดี๋ยว